วันนี้วันประเสริฐคล้ายวันเกิดของคุณ ขอกุศลผลบุญช่วยค้ำจุนให้สุขสบาย
ไม่ดับไม่ดับมันไม่ได้แรงแต่ว่าปิดตัวนี้ก็ได้ เอางี้เลยเหรอ
แฟนร้องนี่ล่ะ
โอ้ยยังก็มือดัง
เอ้าเย็นกัน เขาเขียนว่าอะไรอ่ะ
เอามาเดิน
โอ้ยี่สิบสาม
ย่าอยู่นั่นแหละย่าไม่เป็นไร
ยี่สิบสามโอ้โห ช่องเวิร์กพอยต์
เอา ร้องเพลงที่หลัง เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าของวันเกิดทำไมยังต้องอัดวิดีโอน้องเขาอ่านให้พี่เขาอ่าน Birthday to you Happy birthday to you
ร้องรอบเดียวนะ
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดนะคะ
สันวันเกิดนะครับอยู่ดีมีแห้งเด้อ
เดี๋ยวไปรับพรกับคุณย่ากับคุณยายนะ
อุ้ยสะดุดไอ้นั่น
มีความสุขมากๆเลยอ่านั่งลงรับพรกับยายอ่านั่งลงนั่งลง
ไม่วันก็คือแม่
นั่งลงก่อนนั่งลงนั่งลงนั่งลงรับพรกับยายก่อนเดี๋ยวแม่เปิดไฟให้อ่ะ
เปิดไฟแล้วไม่ได้ตัดเทียนแล้ว
คุณยาย
ไม่ได้เทียนแล้วไม่ได้เทียน
ให้พรเขายายน่ะยืน
เอายืนเนี่ยยังกันนั่งต้องกัน
ถูกแล้วนั่งยายต้องนั่ง
นั่งด้วย
โอเคอ่ะ
มาทำไมย่า
ไม่เป็นไรยายให้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปนั่งกับย่าตรงนู้
โอ้
น
เออวันนี้วันเกิดวะครับเออสุขสันต์วันเกิดเด้ออยู่ดีมีแห้ง
พนมมือ
อยู่เย็น
อัดคลิปเดียว
สุขความเจ็บ
เอาไปตัดเอาไปตัด
ให้ก็จะมีเด้อ ให้มั่งมั่งรวยรวยให้อยู่เย็นเป็นสุขมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดในสิ่งที่ดีก็ให้สำเร็จเด้อล่ะเด้อสาธุคุณพระรักษาเด้อไปไกลไปไกลกับไปหอดมาถึงคุณพระรักษาเด้อ
กราบกราบยายกราบยาย
ก็กราบเอาไว้ยังเออจำนั้นก็พอแล้ว
อ่าไปหาย่าอ่าไปหาย่าครับ
หาย่าไป
ย่าโน่น
คุณย่านั่งอยู่โน่นย่าเดินยากไป
จังเลยโอ้ปีนี้สุดยอดเลยเนาะ โอ้ยปีนี้ญาติพี่น้องเยอะ
แล้วกระเป๋าสีชมพูมา
เป่าสีชมพูอยู่ไหนอีกล่ะ
ในห้องอะไร
เวลาเอาไว้ดีๆหน่อยอ่าศีรษะ
อ่าอ่า
ไว้หน่อยก็หายากว่ะ
อ่าครับ
อารมณ์บังพอดี
อ่าเดี๋ยวย่าให้พรครับ
นี่มันเกิดผม
ครับ โอ้ แบงค์นั้นไปไหนหมด
แบงค์พัน เอาแบงค์พัน
อันนี้มีแบงค์พัน
มีเรื่องแบงค์ด้วยนะ
Happy birthday to you.
อ่า คุณย่าให้พร อ่าให้พรคุณย่าให้พรครับ
คนเก่งของย่า ย่าหอมทั้งนี้
อืมไม่ต้องไม่ต้องโควิดโควิดไม่เอาไม่เอา
อ่าอ่าอ่า
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
อ่าอ่าอวยพรให้มีความสุขอ่าเม่น
ขอให้แม่มีความสุขความเจริญนะ
ครับ
ขอให้ว่างงอนสอนง่าย
อ่าเป็นเด็กดีของพ่อแม่และ
ของพ่อแม่นะลูก
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย อีร้อยนั่นก็ไม่เอารอบร้อยจนตอนเที่ยงนั่นก็
ให้เลยวะ
อีร้อยนี้ก็ให้
อืม
ครับ สาธุสาธุอ่าให้ให้ย่าแข็งแรงแข็งแรงด้วย
เอาไปไว้ที่เก่า
เอาที่เก่า
กดลง อร่อยไหม
ดีอยู่ครีมวานิลา แต่ว่าผสมอะไรสักอย่างไงโอ้ย
มันไม่ยาว
วันนี้วันประเสริฐคล้ายวันเกิดของคุณ
พี่ปาด
มันมีครีมอะไรเนี่ย
แม่ปาดให้ไหมแม่ปาดให้ไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตรงนี้ครึ่งนึงเดียวไม่ต้องยาวเอาโอเค
ขอให้มีสมบัติมากมาย
โอเคอย่างนั้นแหละ
ธรรมกายคิดสิ่งใดสม
แต่ว่าถ้าถ้านุ่มทำกับข้าวผมกลัวอยู่ ถ้านุ่มอย่างนี้ไม่เป็นไร
ระวังหกระวังหก
ขอกุศลผลบุญช่วยค้ำ
แปดแปดส่วนละ ที่แปดส่วน
ก็แบ่งให้คุณยายเอาไปให้ยาย
แบ่งได้ไงล่ะมัน
ไม่ใช่ไงแบบนี้
เฮ้ย
ธรรมกายคิดสิ่งใดสมใจ
เอาไปเสิร์ฟ
แต่ซ้อมมาก่อนเดี๋ยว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 แม่ทำ
เอาเสิร์ฟแล้วอย่างนี้เอ้ย
โอ้ยเอาช้อนมาก่อน
ไม่หกหรอกได้แล้วได้แล้วเนี่ย อุ้ย มันรสใบเตยอ่ะ อันนี้รสใบเตย
ครับรสใบเตยอร่อยมากครับ
วันประเสริฐคล้ายวันเกิดของคุณ ขอกุศลผลบุญ
ชิ้นแรก แต่ว่า ครีมอะไรเนี่ยอีกอันนึง
วันนี้ขอให้มีสมบัติมากมายเข้าถึงพระธรรมกายคิด
อ่ะให้ยายกับย่าครับ
สมใจปอง
เอาย่าก่อน
คล้ายวันเกิด
ค่ะ
ขอกุศลผลบุญช่วยค้ำ
ไปไกลไปไกล
วันเกิดวันนี้ขอให้มีสมบัติมากมาย เข้าถึงพระธรรมกายคิดสิ่งใดสมใจปอง
คือป้าผมว่าแกะน้ำเพิ่มอีกถึงนี้เลยครับผม
กินเลี้ยงอยู่ครับตอนนี้ โอ้โห นะครับ ไก่แค่สามชิ้นหมดจานเรียบร้อยเหลือเศษหนึ่งชิ้น
เออเดี๋ยวกินเองเศษหนึ่งชิ้นนี่
นี่เหลือเศษหนึ่งชิ้นยังกินได้อยู่ ผมก็เสียสละ
สีเขียวหน่อย คิดสิ่งใดสมใจปอง เข้าถึงพระธรรมกายคิดสิ่งใดสมใจปอง